สวัสดีทุกท่านเลยนะ ผมนาย KDGClef นะบริที่ความมันความหาและความสนุกนะจ๊ะ เรากลับมาอยู่กับเกม Banner of Ruin Again นะฮะใน part ที่ 2 กันนั่นเองนะฮะ ก็เรามาติดตามสภาพของคุณพี่แซนฟอร์ด น้องเกรย์แล้วก็น้องทอซันเดอร์นะฮะที่เพิ่งได้มาใหม่เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะตอนสุดท้ายเลยเนาะก็หลังจากที่จบบอสไปนะฮะเราก็ต้องมาเลือกการ์ด3ใบนี้นะว่าเราอยากทำอะไรนะฮะซึ่งผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะ up level ให้ผีมากกว่ามา ซึ่งคนที่ผมอยากเพิ่มให้น่าจะเป็นแซนฟอร์ดก่อน ผมต้องการให้พี่หมาเก่งที่สุดนะฮะ
Oh my goodness.
เราพร้อมจะให้พี่เกิดแล้ว <gasps> แม่เจ้าพี่หมามี Toxic Cassette โอ้โห แล้วกูจะเดี๋ยวแล้วกูเอาน้องทอซันเดอร์มาทำไมวะ น้องทอซันเดอร์แม่งก็มีความสามารถนี้ลูกตรงกลางแล้วกัน ผมรู้สึกว่าตรงกลางน่าจะปลอดภัยที่สุดนะฮะ ปลอดภัยมากค่ะ บอกลานะฮะ ทุกคนบอกลาเขาหน่อย bye bye เยี่ยมค่ะ เอา set up เราต้องการให้จั่วการ์ดให้ได้บ่อยที่สุด กูต้องเอา back foot สิ เพราะว่าอันนี้อันตรายเกินไปนะ มันไม่ โอ้ intelligence 500เนี่ย เอาสิ ใคร up เวลเอ่ย โอ้โห up เวล2คนค่ะ อ้าว มีพิษเหมือนกันนี่พ่อหนุ่ม พี่แกไม่ต้องเอาพิษแล้วล่ะ เอา heal มาเลย <laughs> เราต้องการการ์ด heal มากกว่าตอนนี้นะฮะ โอเค ทุกคนมีวิวอย่างละ2กันแล้วนะฮะตอนนี้ โอเค เอาอันนี้ก่อน เอา quick round ก่อนนะฮะ เราต้องการ heal ก่อน เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น ผมอยากลองดูอ่ะ มา ขอลองคุยกับพี่แกดูหน่อย เฮ้ นายน่ะ ใช่ นายนั่นแหละ มองอะไรไม่ค่อยเห็นดีมากนะ ต่อไปแล้ว แต่ฉันรู้ว่าแกคือหนึ่งในที่ดีที่สุด เท่าที่ฉันเคยเห็นมาคนหนึ่ง ช่วยฉันหน่อยได้ไหม แล้วฉันจะตอบแทนให้กับแกอย่างดี มีคำตอบอยู่2อย่างนะฮะ ข้อแรกก็คือคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้นะฮะ ซึ่งเราจะต้องบริจาค skill ไปนะฮะ แล้วก็ reroll talent 1อัน ส่วนอีกอันหนึ่งคือถ้ามันอีแก่ในชุดเลือดเหลือง <laughs> เราควรจะไปต่อไปเลย <laughs> เราต้องลองดูนะฮะ มา เราจะช่วยพี่นะฮะ มาใช่ไหมขอลองเปลี่ยนการนี้ดูกัน ถ้าเปลี่ยนความสามารถของการ์ดผมอยากเปลี่ยนอันเนี้ย มา เปลี่ยนเป็นอะไรได้ ว้าว อ่ะ เอาอันนี้ก็ได้ มาขอเอาอันนี้แล้วกัน Decoy นะ ความสามารถของ Decoy ก็คือเลือกการ์ดอันไหนก็ได้นะ1ใบที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้นะฮะ แล้วเอามาแทนจุดที่มันอยู่นะฮะ แล้วมันจะเพิ่ม turn 1 turn ใน turn ถัดไปนะ เอาง่ายๆก็คือเราสามารถเลือกการ์ดนี้ได้ต่อนั่นเอง ฉันสนใจการ์ดเลือดออกมากกว่าไหนดูสิ อ่ะ ขอเลือดออกดีกว่า ไปค่ะ Decoy อีกแล้วเหรอ อ่ะ เอา Helping Hand มา การ์ดต่อไป มาอีกแล้วเหรอ ผมอยากเปลี่ยนการ์ดของ Toxic Cassette มากว่าแบบมีอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่า มา ขอลองดู อ่ะ เอาอันนี้ออกแล้วกัน ผมต้องการเปลี่ยนของคนเนี้ย ผมต้องการเปลี่ยนของทอซันเดอร์นะฮะ ว้าว น้องมีของดีนี่ <laughs> โฟวูนได้เลย เยี่ยมไปเลยเนี่ย ขอลองอันกลางเลยแล้วกัน เอ้ย ลืมไปอันกลางแม่งกำลังจะครบแล้วนี่หว่า โอ้โห มึงชุดจัดเต็มมาก Damage ไม่เพิ่มนะครับเพราะว่ามันเพิ่มแค่ 25% มันไม่ได้แรงขนาดนั้น โอเค ตายเรียบร้อย ไม่มีใครเลือดลดเลยอ่ะ แจ๋วว่ะ พิษมาเราต้องเอาพิษก่อน <laughs> นี่กูเป็นอะไรกับพิษมากหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ใจนึงอยากเอาวันนี้นะ แต่ เห็นหัวกะโหลกนี้ไม่กล้าเลยว่ะ ไม่เอาอ่ะ เอาอันกลางสิคะ มันต้องง่ายแน่เลย ใช่ลิปปะ มันต้องง่ายแน่เลยเหมือนผมโดนหลอกลวงว่ะ พี่เราละกัน พี่เรานี่ดู OP ที่สุดแล้วจากบรรดาทั้งหมดตอนนี้ เลือดออก เรียบร้อย โอเค ใส่ Solid Footing นะฮะ แล้วก็ไปเลย เรียบร้อย อ้าว พี่หมาเรา up ว่ะเลเวล5แล้วนะ ได้ skill ใหม่ละ เอาอะไรดี นี่อยากได้อันนี้มากกว่า Bloodthirst นะฮะ หลังจากนั้นก็เอา อันนี้ต่อ เพิ่ม EXP เอาดิ นี่ทุกคน level up กันหมดเลยภายในเวลารวดเร็ว โอเค อันนี้เอาอะไรดี อันเดี๋ยวก่อนนะ เอาอันนี้ up stamina ให้ก่อน แล้วเนี่ย อันนี้ก็ up stamina ให้ก่อน ส่วน skill เอ้ย นี่ไง มี inspiration กับตัวนี้อยู่ โอเค ถ้างั้นนี่เปลี่ยน เลือกเอาอันนี้มาเลย โอเคนะ ไอเนี่ยจะขายของ ถ้างั้นเอานี่ดีกว่า ไปเลือกเองดีกว่านะฮะ อย่างน้อยยังมีสิทธิ์รู้ว่าในนั้นมีอะไร โอเค มี Battle Axe ด้วย Battle Axe ทำอะไรได้ Battle Axe มีเป็นอาวุธมือเดียว ถ้าอาวุธนี้สามารถทำลายโล่ศัตรูได้จะทำ damage 1คูณ4ทำ damage 1 4ครั้งนะฮะ ใส่ศัตรูแล้วก็ได้รับ buff ไอ้นี้ด้วยชาร์จ4 ถ้าศัตรูไม่มีโล่อยู่ติดเลือดออก
Wow. The fuck?
ส่วนนี่ไม่จำเป็นต้องเอาชาร์จแล้วใส่นี่ไปเลย อ่ะ ใส่อันนี้ให้พี่หมาแล้วกัน อ่ะ แบบนี้แหละเชื่อมั่นแบบนี้น่าจะพอได้อยู่ เอ้ย อะไรอ่ะ ผมอยากลองอันเนี้ย เพราะว่าผมไม่เคยเจอนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกเลย คุณเดินทางไปตามเส้นทางถนนที่มีกลุ่มทหารจำนวนมากนะฮะ คอยคุ้มกันอยู่ทางหัวมุม ซึ่งเขาเนี่ยกำลังขนส่งกล่องสมบัติอยู่นะฮะ ผมว่าผมจบชีวิตผมแค่นี้แน่เลยถ้าผมไปอ่ะ ชีวิตคือการเสี่ยงไป โอ้โห แต่ไม่ดูจะเยอะขนาดนี้ <laughs> เพราะว่าสองคนนี้จะต้องรับหน้าอยู่ข้างหน้านะฮะตอนนี้ โอเค สองตัวข้างหลังตายแล้วนะฮะ มึงตายเหอะ หมาปาดด้านหน้าทิ้งเลย เรียบร้อย ดีเลยดีเลย อันนี้เราจะเอาอันนี้ ก็จะมีทิ้งการ์ด2ใบนะฮะ แล้วก็ ทำลาย talent card 1ใบของเรา แล้วก็ rune card แล้วก็ออกไปนะฮะ ซึ่งเราจะเน้นทิ้งการ์ดเพราะว่าเรามีการ์ดเยอะเกินไปนะฮะ เราต้องเอาการ์ดบางอย่างออก ดูแล้วผมจะทิ้งการ์ดอะไรดี ผมจะทิ้งอันนี้ก่อน แล้วก็ทิ้งอันนี้ให้เหลือน้อยที่สุดนะ เราจะพยายามให้มันเหลือน้อยที่สุดเพื่อที่เราจะได้สบายในตอนหลังนะ อันนี้ซื้อการ์ดอีกแล้วใช่ ไม่มีอันไหนน่าใช้เลย อนาถเหลือเกิน ไม่เป็นไร ถือว่าเข้ามาดูของแล้วกัน โอเค ไป Crossroad เลยนะฮะ ต่อไปเป็นบอสแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าเราไปในตอนที่เลือดเหลือแค่นี้เราตายแน่ๆ แถมผมกดผิดด้วย <laughs> ผมเผลอกดรัวเกินไป ไม่นะ ทุกๆ turn ที่ 9 นะฮะ จะติดพิษให้กับศัตรูทุกตัวนะฮะ ไอ้นี่ก็มีพิษว่ะ ทีมพิษเลยนี่หว่า 3 คนนี้ทีมพิษหมดเลยอะเนาะ ยังไงดีวะ อ่ะ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว เลือกไอ้นี่มาช่วย1คนแล้วกัน แล้วก็ ให้พี่หมาเนี่ยไปอยู่ข้างหลัง เพราะว่าพี่หมาจะโดนไอ้นี่หนักมากเฮ้พี่หมาไปอยู่ข้างหลังเลย แล้วนี่ขึ้นมาอยู่ข้างหน้า แล้วเนี่ยไปอยู่ตรงนี้ ไม่งั้นก็ผมต้องตั้งอีกรูปแบบหนึ่งเลย คือให้ไอ้เนี่ย ให้เกรย์มาอยู่ข้างหลังไอ้นี่เลย ให้มันแทงไปเลยนะฮะ โอเค มา ไหนๆก็เลือกผิดแล้ว มา ถ้าตานี้ผมแพ้ก็เตรียมตัวรู้ไว้เลยนะฮะ ว่าไม่มี part ต่อไปแล้วนะ โอเค ก็ถ้าจะมี part ต่อไปก็น่าจะเป็นทีมใหม่เลยนั่นเองนะฮะ ไป เราไปดูกันเลย เราจะไหวกันหรือเปล่า ซึ่งผมจะบอกเลยว่าไอเนี่ยยากด้วย แต่มาถึงผมก็ได้ยาเลยว่ะ จั่วการ์ด นี่ใส่โล่ไป อ้าวติดพิษใส่ไปดิ แล้วก็ตีอันนี้ ติดเลือดออกหลังจากนั้น ตีนี้ต่อ ก็จะติดสถานะเลือดออกเพิ่ม วิธีสู้ที่ดีที่สุดนะฮะ คือต้องให้จักเกอร์นอตเนี่ยติดพิษตายนะฮะ วิเซอร์ใส่นี่ไปแล้วก็ให้นี่ติดพิษเพิ่ม หลังจากนั้นก็อันนี้ ใส่โล่ให้นี่ โอเคเลือดออกใส่ใคร โอเคเลือดออกใส่อันนี้ แล้วก็นี่จั่วการ์ดเพิ่มแล้วกัน อ้าว อันนี้มาว่ะ แต่ต้องใช้สำหรับศัตรูที่ไม่มีโล่จบกัน อ่ะ อันนี้แทน โอ้ อันนี้มาพอดี ฟาด แล้วเราก็ฟาดตัวหลังต่อ แล้วก็ฟาด ไปเลย ก็จะได้เลือดออกอีก5 โอเค ให้มันเลือดออกไปนะฮะ เนาะ โอ้
Oh no!
เฮ้ย มึงสลักกลุ่ม อ้ายอย่า โอ้โอ้เจ็บเจ็บ เดี๋ยว แล้วทำไมมึงตีแบบนั้นได้วะ
What?
เอ้า แล้ว เอ้า มึงเล่นอะไรกันเนี่ย กายกรรมกวางเจาเลย ตั้งโล่ก่อนเลยค่ะ แล้วก็ พี่หมีข้างหลัง เพราะว่าตาถัดไปเดี๋ยวมันจะนี่นะฮะ มันจะหลุด อ้าว อันนี้มาก็ปาดทิ้งสิคะ เลือดออกไปเรื่อยๆเลยจ้า ติดพิษ แต่เลือดออกมันไม่ทำหน้าที่ของมันนะเพราะว่าเลือดออกมันน้อยไปนะตอนนี้ ไม่เป็นไรไอ้นี่ไปก่อนก็ได้ เมสมายังไม่มาฮะ ใช่เมสมายังไม่มา แต่อันเนี้ยน่าสนมากมึงกระจายพิษ
Oh my goodness.
มีสิทธิ์ชนะนะฮะเนี่ยทำเป็นเล่นไป โอ้พิษ106โอเค3ตัวหน้าตายแล้วนะฮะแค่ตีตัวหลังให้ตายให้หมด โอเคตีไปเลย ปล่อย ตูมทีละ70อันนี้ทีละ106สลายไปเลย <laughs> เฮ้ยผมไม่นึกว่ามันจะ OP ขนาดนี้แน่ๆติดพิษใส่ให้นี่ก่อนเพราะว่านี่ยังไม่ติดอะไรเลย จั่วการ์ด อ้าวอันนี้มาเสร็จฉันเสร็จเนาะ แล้วก็ ปาดเลย เลือดออกอีกที ก็อีกอันนึงใส่ให้นี่แล้วกัน เพราะว่าไอ้นั่นไม่น่าจะโดนแบบ damage แรงๆตายแน่ๆอ้าวผมเพิ่งเห็นว่ามันโดนเลือดออกตาย เอ้าอะไรวะก็ ขอจบวัด part 2ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ นะฮะเดี๋ยวข้างหน้าก็น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะฮะถ้าผ่านก็คือผ่านนะฮะหรือถ้าตายกลางคันก็จบกันเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็ ขอ เป็น heal ก่อนละกัน heal ทั้งปาร์ตี้นะเพราะว่าเลือดทั้งปาร์ตี้ผมเหลือน้อยมากนะฮะโอเคเนาะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ เตรียมตัวเจอกันในคลิปหน้านะฮะโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ